สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเพื่อนๆนะฮะกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะวันนี้ มาแต่เช้านะฮะมีรถครอบครัวนะฮะ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะด้านหน้าผมนี่เลยเพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะครับรถยังไม่ได้ทำดับดับเครื่องเลยนะครับนะเป็นรถบ้านนะครับกับเจ้าตัว Toyota Fortuner Leader นะครับ สองจุดสี่ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไอ้ยี่สิบจุดยี่สิบสองไอ้ยี่สิบเอ็ดนะครับได้เป็นสีขาวแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาได้เป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับนะในส่วนตัวกันชนหน้าหลังแล้วก็ ล้อแม็กนะครับช่วงล่างได้ชุดในส่วนตัวโช้ค Profender ทั้งสี่ต้นเลยนะครับโช้คเดิมก็มีนะฮะถ้าลูกค้าแบบอยากได้แบบเดิมๆนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะพาไปดูรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับนะสภาพที่เข้ามาใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกับเจ้าตัว Fortuner Leader คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านสามล้านสามล้านสี่นะครับตัวนี้ นะภายในจะเป็นภายในดำนะครับเบาะหนังสีดำตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า น่าสนใจอ่ะคือหล่อมากเลยนะครับหล่อมากเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังมองหาอยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องไวนะครับรุ่นนี้มาไวไปไวมากนะครับสำหรับตัว Leader นะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวละเอียดนะครับของเจ้าตัว Leader คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกภายในนะครับต้องย้ำอีกครั้งนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสภาพก็จะเปื้อนเปื้อนหน่อยนะครับถ้าได้แบบนะครับล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขาผมบอกได้เลยว่าหล่อมากคันนี้นะครับอ่านะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ Projector Lens นะครับอ่าโคมไฟนี่แบบหล่อมากนะจะเป็นโคมไฟสีดำนะครับไฟต่ำไฟสูงอยู่แล้วโคมไฟเดียวกันเลยก็จะมี Daytime Running Light นะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้านะครับได้เป็นสีดำ Piano Black นะครับอ่าชุดแต่งนะครับกันชนหน้านะครับเป็นของ จี อาร์ Sport เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับตัวรถสีขาวนะครับเดิมๆรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับซื้อสดคันนี้ไม่มีแหวกแน่นอนนะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเช็คประวัติศูนย์ตลอดนะครับไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่นกิโลนะครับสวยๆนะครับบอดี้โครงสร้างเดิมๆคมสันสวยๆเลยนะครับรัดด้วยกับตัวยางนะครับกอซิล่านะครับนะล้อแม็กขอบสิบแปดนะฮะทรงซิ่งเลยนะครับผมนี่นะฮะยางก็จะได้เป็นยาง นะครับของ อ่า ยางจะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ แปด นะครับ ดูช่วงลงช่วงล่างนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ ช่วงล่าง Profender ทั้งสี่ต้นเลยนะ สวยๆนะครับ บันไดข้างแบบนี้เลย กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟตรงนี้นะฮะคุณลูกค้า นะครับอ่ารอบนอกนะครับ ฟีเฟอร์ต่างๆ ติดมาให้เรียบร้อย เขาใส่ตัว เบ้าเปิดนะ ตัวกันรอยของ จี อาร์ Sport มาให้ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น Sequential Light นะครับ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่นะฮะด้านหลังสวยๆ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอยหลังนะครับ ติดโลโก้ จี อาร์ Sport มาให้นะครับ บนหลังคาเสารับสัญญาณ shark fin นะครับ แบบนี้เลยนะฮะช่วงลงช่วงล่าง นะครับผม Profender นะครับ นี่เลยนะครับ Profender สี่ต้น รถขับดีมากนะครับ ขับดีมากนะครับ นี่ภายในนะครับ ให้ดูกันก่อนนะคือแบบดูแบบเรียวๆสดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรถนะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับผม นี่เลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆ มีพรม diamond cut มาให้ แล้วก็มีโช้คเดิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Profender เลยนะครับ ตัวรุ่น นี่นะฮะที่เปลี่ยนมานะครับ นะ พี ซี หนึ่งเก้า เอ โอ นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะฮะสี่ต้นที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับผม นี่นะฮะเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะฮะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ ประตูไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวได้ทำความสะอาดนะฮะสวยแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวผมแจ้งทีใต้ช่องอธิบายนะ เนื่องจากรถเพิ่งเข้าใหม่ มาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนตัวภายในนะครับ ตัวนี้ จะมีโลโก้ Fortuner นะครับ ตะเข็บตัวรอยซุงรอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สีสีบานเลย แล้วก็ภายในนะฮะค่อนข้างสวยนะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ นะตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ รอยสปงสปอร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่ หาอยู่ต้องไวนะครับ นี่นะฮะ สวยๆ นะครับผม เบาะก็สวยนะครับ นี่เลยนะฮะสวยมากนะครับ มี power outlet มาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ air round นะครับผม ด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift นะครับ airbag นะครับ จะมี เจ็ด ใบเลยตัวนี้นะครับ สวยๆ นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ มีลำโพงตัวนี้มาให้ tweeter มาให้นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับ เป็น push start นะครับ ตัวน็อตเดอร์ต่างๆ เดิมๆเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปีบงปีเบาะต่างๆ สวยๆนะครับ สวยมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะคุณลูกค้า แกะกันแบบให้เห็นเห็นเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะน็อตเนื้อต่างๆเดิมๆนะครับ ไมล์สามหมื่นสี่นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เครื่องเสียงจอนะครับ จะเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับนะมีในส่วนตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัว Smart Driver Link นะครับ มีมาให้หมดนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ เครื่องเสียงบลูทูธบลูทูธนะครับ ตั้งค่าได้หมดนะครับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ตัวนี้นะครับ Air Auto นะครับนะ Air Auto แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว G นะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัว G เพราะว่าไม่มีตัว Wireless Charger ตรงนี้มาให้นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที หก Speed โหมด Eco Mode Power Mode Traction Control จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกด้านหน้าจะเป็นแบบตัดแสงมาให้นะครับ นี่เลยนะครับ มีคูบงคูบล็อกมาให้เรียบร้อย กล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล้อง Around View นะนะครับ เป็นตัว G ยังไม่มีกล้อง Around View เลขไมล์จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับนะอ่ะก่อนจะไปดูนะดูช่วงล่างตรงนี้นะครับนะไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่ามาดูในภายในห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ในห้องเครื่องนะครับนะห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดนะครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับห้องเครื่องอาจจะเขอะหน่อยจะฝุ่นหน่อยนะครับ แต่บอดี้โครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหานะครับจุดยี่สิบสองนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ หรือว่ากำลังมองหาอยู่ มีญาติๆพี่ๆน้องๆนะสามารถแนะนำมาได้นะครับ กับเจ้าตัว Toyota Fortuner Leader นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ เกียร์ออโต้ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ซื้อสดไม่มีแวกนะครับ สีขาวสีสวยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ ผมแนะนำจองล็อกรถไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูรถไม่ชอบยังไง เราคืนมัดจำให้แน่นอนนะครับ จองเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านนะครับ เพราะว่าเซลล์ของเรานะครับมีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากส่วนมากเราขายทางออนไลน์นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมายุสกาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ